โอเคนะครับวันนี้ว่างสักนิดนึงนะครับ แล้วก็พอดีได้นาฬิกาครับสั่งนาฬิกามา ปกตินะครับ ก็จะที่เคยรีวิวมาก็คือแบรนด์นี้ครับ SK เมยนะครับ หรือสีเต็มๆคือสีเคยเมยนะครับ หรือในไทยอาจจะเรียก SK ไมนะครับ วันนี้จะรีวิว 4 ตัวนี้เลย แต่คิดว่าตัวนี้อาจจะต้องทำคลิปแยกหรือเปล่า เดี๋ยวดูกันอีกทีนะครับ คือผมไม่อยาก มันไม่ได้มีอะไรมากนะครับนาฬิการีวิวอันนี้นะครับ มันไม่ได้มีแค่บอกเฉยว่า มันเป็นนาฬิกาธรรมดาแค่บอกว่าวัสดุมันคุ้มค่า หรือมันลดราคามันน่าใช้ไหมอะไรอย่างนี้แล้วกันนะครับ ก็ เริ่มด้วยอย่างนี้ ผมวันนี้คืออย่างนี้ปกติผมรู้จักแล้วผมก็คิดว่าทุกคนคงรู้จักอยู่แล้วนะครับ นาฬิกาแบรนด์ NAVIFORCE เนี่ยนะครับ ผมเห็นครั้งแรกเลยผมจำได้ว่าผมเจอที่เซ็นทรัลนะครับ ตามซุ้มรอบๆเซ็นทรัลบิ๊กซีอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ราคาไม่ใช่ถูกนะครับ ตอนนั้นผมจำได้ ต่ำๆต้องมี500เป็นถึงพันนะครับ เป็นหลักพัน แล้วพอดี3ตัวเนี้ย ผมได้มาในราคาที่แบบเฮ้ยถามจริงอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวก่อน ตัวเหล็กเนี้ยผมได้มา200กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันทีละอันนะครับ ตัวเนี้ย เนี่ยดู ตัวเนี้ยผมได้มา ในราคาไอ้ตัวนี้360กว่าบาท แต่ตอนแรกเลยครับ ตอนแรกเลยเคยได้มาอยู่ทีนึง200กว่าบาทนะครับ แล้วตัวนี้เพิ่งมาถึงวันนี้นะครับ ตัวนี้100กว่าบาท100กว่าบาท เดี๋ยวลองมาดูกัน เริ่มจากตัวนี้เลยเอา100กว่าบาทก่อนเลย หลักๆมันคงขายเกินนั้นนะครับ ถ้ามันอยู่ใน ชั้นในอะไรเงี้ยนะครับ แต่ดูครับ นี่มันเป็น NAVIFORCE เดี๋ยวดูรุ่นกันนะครับ ผมก็ไม่ได้ดู ขอดูก่อนแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมขอดูนอกกล้องแล้วกันนะแป๊บนึง เพราะไม่งั้นดูอย่างนี้ไม่รู้เรื่องนะครับ NF 9202 นะครับ ก็คือ NAVIFORCE 9202 นะครับ ตัวนี้160กว่าบาท ผมได้มาแล้วตอนแรกที่เห็นรูปนะครับ ก็จะบอกว่า ผมคิดว่ามันเป็น ยังไงนะ มันเป็นเรือนเล็กๆอ่ะ ดูจากรูปนะครับ มันไม่น่าจะเป็นเรือนใหญ่ได้นะครับ แล้วก็ ตอนเนี้ย พอมาถึงมือครับ มันก็ เป็นเรือนใหญ่ กว่าที่คิดไว้ตอนแรกนึกว่าจะเป็นเรือนแบนๆครับ ไม่ ได้สูงตรงนี้ จะเป็นเรือนแบนๆอ่ะ คุณก็เห็นไหมเหมือนสายหนังทั่วไปอ่ะแต่นี่เป็นสายที่ถอดได้นะครับ สามารถเปลี่ยนสีสายได้นะ ถ้าอยากได้สายรุ่นอื่นนะครับ สีอื่นนะครับ วัดตรงนี้ครับ วัดตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็จะได้ อันนี้ผมยังไม่ได้วัดนะ ว่ามันคือใหญ่ขนาดไหนนะครับ แล้วก็มาใช้อันเนี้ยไม่ได้ตั้งใจซื้อมาขายนะทำซื้อใส่เองนะ เพราะว่าผมเป็นคนดูเวลาแค่ กี่โมง พอนึกออกไหม ดูเวลาแค่กี่โมงครับ ไม่ได้ดูแบบวันเดือนปีอะไรยุ่งยากนะครับ แค่จะถ้าใช้ชีวิตประจำวันคือดูเวลาแค่กี่โมง เหมือนผมใช้สมาร์ทวอทช์นะครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรกดดูเวลาเฉยว่ากี่โมงนะครับ แล้วก็ ตัวเนี้ยยังไง NAVIFORCE ผมก็ไม่ต้องพูดเยอะนะครับผมว่าหลายๆคนรู้จักแล้วก็ มันกันน้ำอยู่นะครับแบรนด์นี้แล้วก็นี่มันมีตัวล็อกไอเนี่ยเม็ดมะยมครับ ตรงเนี้ย เพื่อไม่ให้เข็มมันเลยไม่เดินนะถ้าเรายังไม่ใช้เราก็ล็อกไว้นะครับ เพื่อไม่ให้มะยมมันหักนะครับ แล้วไม่ให้มันเผลอกดลงไปนะครับ มันจะได้ล็อกอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ เป็นนาฬิกาที่ราคา100 กว่าบาทที่น้ำหนักดีมาก ผมบอกเลยตัวตรงเหล็กตรงเนี้ยน้ำหนักดีมากเลยนะครับ งานประกอบตรงเนี้ยตัวเนี้ยให้งัดตรงเนี้ยเอาไว้ใส่ถ่านอยู่ตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้มีตา NAVIFORCE ด้วยตรงเม็ดมะยมเนี่ยนะครับ ข้างในก็ดีไซน์มันมีหลายสีอยู่นะแต่ผมแบบดำส้มอ่ะมันตัดกันดี ถ้าอีกหน่อยจะเปลี่ยนสาย ก็หาได้ไม่ยากนะครับแล้วก็ นี่ผมให้ดูถ้าใส่ไปเสร็จแล้วมันก็ไม่เหมาะกับข้อมือผู้หญิงเลยบอกเลยมันใหญ่แต่ถ้าเป็นคนชอบออกกำลังกายใหญ่ก็ได้อยู่นะ เนี่ยครับ มันจะพอดีข้อมือผู้ชายเลย นะครับ แล้วก็สายเนี่ยแข็งไปนิดบอก คือแต่ราคาถ้าเทียบกับราคาถือว่าไม่แข็งนะครับ แต่โดยพื้นฐานอะถ้าเป็น ในหลาย บางอันอะมันจะดู แต่มันด้วยราคามันประมาณนี้แหละมันก็คงจะ ยางเนี่ยมันอาจจะแข็งไปนิดไม่ได้นิ่มนะครับไม่เหมือนกับตัวล่างนี่นะยางจะนิ่ม กว่านะครับแล้วดูเป็นมันๆนะครับอันนี้มันดูด้านๆ ดูเป็นสายยางธรรมดาซึ่งแต่ก็อาจจะสมกับราคา100 กว่าบาทของมันนะครับ แต่เราสามารถไปขายได้เกินนั้นนะครับแต่ตัวนี้ผมว่าจะไว้ใช้เองนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับกดลงไปเลื่อนไม่มีอะไรเลยตัวนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ สายเนี่ยNAVIFORCE อะไรไม่รู้ครับแป๊บนึงนะครับ NAVIFORCE NF 8025นะครับ8025นะครับ แล้วก็ตัวนี้มันเป็นน็อตนะครับไขออกเอาถาดออกนะครับมีเม็ดมะยมกั้นนะครับนี่ มีที่กั้นเม็ดมะยมนะครับแล้วก็มีปุ่มกดถามว่าปุ่มกดนี่ไม่ใช่ทำอะไรครับนี่ เห็นป่ะครับข้างบนเนี่ยเสี้ยววินาทีนะครับนาทีนะครับ กดข้างบนเนี่ยหนึ่งปุ๊บเอาเดี๋ยวก่อนนะ กดเฉยๆไม่ได้ด้วยลืม ต้องเอาไอ้เม็ดมะยมเนี่ยกดลงไป ก่อนนะครับ เพื่อให้เข็มในการเดินนะแล้วก็กดนะครับ เห็นไหมเข็มวิมันวิ่งนะครับ เข็มวิมันวิ่งนะครับเข็มวิอันนี้เข็มเสี้ยววินะครับวิ่ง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 ครับถ้าจะให้หยุดแล้วก็กดหยุดนะครับแล้วกดปุ่มล่างนะครับมันจะกลับมาที่เดิมนะครับ ซึ่งถ้าถามผมผมคงไม่ได้ใช้นะครับจับเวลาอะไรแบบเนี้ย ก็คงใช้แค่ดูเวลาแต่ อันนี้เนี่ย300 กว่าบาทผมก็ว่ายังคุ้มถ้าราคาเต็มมัน เราซื้อในลาซาด้าราคาเต็มน่าจะ500 กว่าบาท600นะครับเพราะว่าอย่างนี้ หลายคนน่ะเห็นแล้วจะบอกเลยว่า นอกจากมันสวยแล้วตัวจริงมันสวยมากนะไม่รู้ในกล้องมันยังไงนะครับ ไอ้ยางตัวเนี้ยนิ่มดี ตัวเนี้ยเหล็กดูแข็งแรงมากเลยดูนาฬิกาแบบหลักพันเลย ใส่แล้วก็เข้าผมลองใส่มาแล้ววันหนึ่งเข้ากับข้อมือมากนะครับไม่รำคาญด้วย แล้วก็ ดีไซน์ดีมีหลายสีรุ่นนี้มีหลายสีนะครับก็ไปลองเลือกกันดูนะครับมันมีวันตรงเนี้ย วันตรงเนี้ยผม มันมีสองขยักป่ะ ใช่ ไอ้เนี่ยมันเหมือนไม่ยมตัวเข็มไม่ได้นะมันมีสองขยักนะครับขยักกลางคือไว้ปรับวันเดือนปีเกิดตรงนี้นะครับ ขยับสุดคือ เปลี่ยนเข็มนะครับตั้งเวลานะครับโอเคนะครับ หลักๆมีแค่นี้เลยรีวิวเร็วเพราะว่ามันไม่มีอะไรให้มาดูแบบเฉยๆมันเป็นนาฬิกาเฉยๆนะครับอันนี้เป็นนาฬิกา ที่เป็นแบบเนี่ยสแตนเลสเหล็กหรืออะไรสักอย่างผมไม่รู้จะเรียกอะไรดีแต่ ผมบอกก่อนนี่มันมีปุ่มกดตรงนี้นะใครไม่รู้นะมันมีปุ่มกดตรงนี้นะครับ กดลงปุ๊บมันจะเด้งออกนะครับ พอใส่ไปแล้วนะครับ น้ำหนักดีมากผมบอกเลยนี่ คือแบบ ผมแบบแอบชอบมัน ที่อย่างที่บอกนะผมแอบชอบมันมากไอ้ตัวนี้นะครับแล้วก็ มันดูแบบน้ำหนักอ่ะมันไม่หนักจนเกินไปบางทีนาฬิกาเหล็กพวกนี้บางอันจะหนักจนเกินไปอันนี้ผมถอด เข็มออกไปแล้ว นะครับ เนี่ยถอดจริงมันใหญ่กว่านี้นะครับแล้วผมถอดไปแล้ว แล้วก็เนี่ยผมจะให้ดูว่าเนี่ยมันพอดีข้อมือ ไม่ใหญ่เกินไปนะครับน้ำหนักไม่หนักเกินไปสำหรับคนที่ชอบนาฬิกาที่เป็นสายเหล็กๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ มันก็จะมีนี่เดี๋ยวก่อนนะครับ กด มันมีอะไรแป๊บนึงนะครับผมขอดูก่อน มันมีวันศุกร์ นี่ไม่ได้ตั้งนะครับแล้วก็ ตัวเข็มไอตัวเลขพวกนี้ผมไม่แน่ใจว่ามัน หมุนได้จริงเหรอ11 9753เนี่ย11 9753มันคืออะไรเดี๋ยวผมขอหมุนดู ตัวล็อก ไอตัวนี้ผมเอาออกไปแล้วเหรอ นาฬิกาเดินนะครับ ล็อก2แป๊บหนึ่งนะผมขอดูก่อน นี่ ล็อก2อะมันอาจจะเลื่อนยากหน่อยครับ Sunday Monday เนี่ยตรงนี้ดูนะ Sunday Monday เห็นไหมมันเลือกได้นะครับ แล้วแต่ไอตัวเลขข้างล่างอ่ะผมคิดว่ามันไม่น่าได้ไม่เกี่ยวกัน หรือถ้ามันเกี่ยวกันอ่ะ มันต้องวัดกันตรงหมุนเข็มเนี่ยให้มันครบรอบ มันถึงจะเปลี่ยนให้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะตรงนี้ ตัวเลขมันเยอะเกินกว่าที่นาฬิกาแบบมีสองล็อกอ่ะ จะไปตั้งอะไรได้นะครับ ก็ไม่แน่ใจตรงนั้นก็ต้องไปลองกันเองแล้วกันนะครับ ตรงนี้ขอบแดงๆนี่เป็นพลาสติกนะครับ พลาสติกนี่วันหนึ่งวันหน้าใช้ไปเนี่ยโดนแดดแล้วมาอาจจะซีดได้นะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับณจุดนี้ แต่ณปัจจุบันตรงนี้ถือว่าน้ำหนักดี แบบ งานมันดี แล้วมันคือ NAVIFORCE อะไรแป๊บหนึ่งนะครับ NF 9216 นะครับNF 9216 นะครับ ก็สรุปเมื่อกี้เดี๋ยว อันเนี้ยเดี๋ยวทำต่างหากไป เพราะว่ามันต้องมีวิธีตั้งเวลาด้วยอะไรนั้นนะครับ อันนี้เป็นนาฬิกาเข็มทั้งหมดไง สามเรือนเนี้ย อันนี้ผมซื้อมา200กว่าบาทมันลดอยู่ อันนี้360กว่าบาทลดอยู่สีอื่นมันแพงกว่านี้ด้วยนะครับ และอันนี้ว่าจะใส่เองนะครับ ก็100กว่าบาท160กว่าบาท ก็ ถือว่า สำหรับผมนะ NAVIFORCE เนี่ยใช้เองถ้าในราคาเนี้ยยังไงก็คุ้ม ถ้าเป็นคนชอบนาฬิกานะครับ เก็บก็คุ้ม หรือ จะเอาไปขายต่อในเรทราคาที่ซื้อมาเนี่ย ก็ยังทำได้นะครับ แต่ต้องคิดนิดนึงเรื่องขายนาฬิกานะ เพราะว่า เดี๋ยวนี้ใน TikTok ในอะไรมันมีนาฬิกาถูกๆเยอะนะครับ แต่ว่าเราต้องคิดให้ดีนะ คุณภาพมันก็ตามราคาที่มันได้นะครับ พวกนี้มันกันน้ำ 100% อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ เรื่องการใช้งานเรื่องอะไรเงี้ยไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าแบรนด์มันการันตีตัวมันเองอยู่นะครับ มันเป็นแบรนด์แรกๆที่จีนนำเนี่ยมันเป็น Made in China ผมก็ไม่รู้ว่าแบรนด์จีนหรือเปล่านะแต่ ผลิตที่จีนแล้วกัน ถือว่าเป็น แบรนด์แรกๆที่ผมรู้จักนาฬิกา ที่ไม่ใช่แบบยี่ห้อดัง Casio G-Shock G-Shock มันก็ Casio นะ <laughs> แล้วก็ อะไรที่ต่างๆนะครับ ที่มันแบบแพงๆขึ้นไป สำหรับนาฬิกาที่ธรรมดา ผมว่า NAVIFORCE เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ ใน Lazada มันลดหลายรุ่นนะ ไปลองเลือกหากันดูนะ ผมแค่คิดอย่างนี้ ถ้าเป็นรุ่นดีไซน์ที่เราชอบนะ ถ้าเป็น NAVIFORCE อะ แล้วก็ ราคามันได้เลยอะมันถูกเลยอะ คุณซื้อได้เลย ไม่ผิดหวัง อย่างน้อยๆอุปกรณ์เขาการันชื่อเขาการันตีอุปกรณ์ของเขาอยู่แล้วนะ100กว่าบาทเนี่ยผมก็ไม่ได้คิดเยอะเลย ผมเห็นผมก็อ่ะซื้อเลยดีกว่านะครับ ก็จะเอามาไว้ใส่เองนะครับ เพราะว่า บางทีก็ขี้เกียจใส่สมาร์ทวอทบ้างก็มีนะครับ โอเคนะครับ สามตัวเนี้ยตัดสินใจเอาเอง ส่วนไอ้ตัวนู้นเดี๋ยวผมทำคลิปแยกอีกคลิปหนึ่ง ก็ลองตัดสินใจดูนะว่าชอบไม่ชอบยังไงนะครับ สำหรับ NAVIFORCE 3ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับผม